สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอ็มและก็ NonNunNee นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเลือกแว่นตากันที่ร้านแว่นตาสไตล์คาเฟ่ Giftgreats ค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่ร้าน Giftgreats สาขาบางใหญ่ซิตี้ค่ะ สาขานี้นะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตเลยค่ะ เดินทางสะดวกมากๆ ที่นี่นะคะเขาเป็นร้านแว่นตาสไตล์คาเฟ่ค่ะ จะตกแต่งในบรรยากาศแบบสบายๆ mood ดี vibe ดีนะ มีความขาวๆ clean clean นะคะ เดินเลือกแว่นกันได้สบายๆ ไม่อึดอัดค่ะ แล้วที่นี่นะคะเขายังมีแว่นตาให้เลือกหลากหลายแบรนด์หลากหลายแบบเลยนะคะ ใครชอบทรงไหนสไตล์ไหน ก็มาเดินเลือกลองกันได้เลยค่ะ ทางเรานะคะก็ลองไปเยอะมากจริงๆ เพราะว่าแบบที่นี่นะเขาน่ารักหมดเลยค่ะ คือของแบบนี้นะมันก็ไม่รู้จนกว่าจะเอามาลองที่หน้าเนาะว่าแบบรูปหน้าของเราเหมาะกับแว่นทรงนี้ไหมสไตล์นี้ไหมใส่แล้วจะได้เป็นมูดไหนโทนไหน หรือว่าจะให้ลุคที่ดูโตเกินไปไหมหรือดูเด็กเกินไปหรือเปล่านะคะ ของแบบนี้ต้องมาลองค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังถูกใจแบรนด์ที่ชื่อว่าแซนมากๆเลยค่ะ ก็เลยยืนอยู่ตรงนี้นานหน่อยนะ คือแบบแบบดีมากเกามากอันยองมากนะคะ ใครมาที่ร้าน Giftgreats อย่าลืมแวะมาลองแบรนด์นี้นะ หลังจากที่ตกลงกับตัวเองไม่ลงตัวนะคะ ทางเราก็เลยขอตัวช่วยเป็นพี่พนักงานค่ะ ให้ทางพี่พนักงานนะมาช่วยอธิบายว่าแว่นทรงนี้แบบนี้จะเหมาะกับเราไหมนะ วัสดุแบบไหนจะเหมาะกับการใช้งานของเรามากกว่านะ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดี แล้วตอนนี้ก็เลือกได้แล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนในการวัดสายตาค่ะ ก็จะมีการวัดสายตาด้วยเครื่องวัดอัตโนมัตินะ แล้วก็ยังมีการวัดอีกหลายขั้นตอนเลยนะคะ ละเอียดมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปรอรับแว่นที่บ้านค่ะ ที่ร้าน Giftgreats เขามีบริการส่งฟรีถึงบ้านด้วยนะ รอประมาณ สาม วันนะ ก็ได้รับของเรียบร้อยแล้วค่ะ กล่องนะสีหวานมากเลย แล้วเขาก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ ห่อบับเบิ้ลมาหนามาก แล้วในกล่องนะคะ เขายังให้มาพร้อมกับน้ำยาผ้าเช็ดแว่น แล้วก็ชุดไขควงนะ ซึ่งเป็นไขควงที่ใช้เฉพาะกับแว่นตาเลยนะคะ จะมีทั้งหัวแบนหัวเหลี่ยมนะ เรียกว่าคิดมาตอบโจทย์คนที่ใช้แว่นเลยค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นแว่นของเราค่ะ สรุปว่าเราได้ยี่ห้อแซนนะ ตัดกับเลนส์ multi-coat มาค่ะ สวยงามถูกใจมากๆเลย สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาแว่นใหม่พอดี อยากตัดแว่นใหม่พอดี ก็แวะไปเดินเลือกกันได้ที่ร้านแว่นตาสไตล์คาเฟ่ Giftgreats ค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ NonNunNee ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย